เชื่อมจิตที่พระธาตุอินแขวนนะครับ ของคุณเพลินมาจาก
เออภูเก็ตค่ะ
จังหวัดอะไรนะครับภูเก็ตนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เออดีมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเวลาเรานั่งสมาธิอะค่ะ ก็ที่เราเห็นเมื่อสักครู่เลยนะคะ ที่เอออาจารย์น้องไนซ์มาสัมผัสตรงที่มือที่จับสมาธิอยู่อะแสงสีทองขึ้นมาทันที ค่ะก็
จริงๆ
คิดว่าเป็นการต่อยอดอีกเพราะว่าจริงๆแล้วเพร์ลน่าจะเชื่อมจิตมาแล้วประมาณสี่ครั้ง ค่ะ
ครั้งนี้แรงนะ
ครั้งนี้แรงค่ะแรง
แรงที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่ น้องลูกชายเชื่อมจิตให้โอ้โหนี่แรงจริงๆแรงจริงๆ
ใช่ค่ะ แล้วพอน้องไนซ์เดินมาก็หมอกลงคลุมองค์พระธาตุอินทร์แขวนคลุมสถานที่หมดเลย
ไม่มีฝนตกเลยนะครับตกเมื่อคืนอย่างเดียว
ไม่มี ค่ะ
พอพอพอน้องไนท์ออกขึ้นมานี่ ฝนหยุดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ไกด์ก็บอกเป็นเรื่องมหัศจรรย์
ใช่ค่ะ
มหัศจรรย์ไม่เคยอย่างนี้มาก่อน
ใช่ค่ะคุณพ่อค่ะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อกับทุกท่านด้วยนะ
ครับสาธุครับสาธุครับ
หมายถึงว่าวันนี้ใช่ไหมคะ
และ ค่ะ
อ๋อคือได้ได้ว่าคือนั่งสมาธิอะค่ะแต่ว่าจะรู้สึกแบบอ่าปกติเราจะนั่งแบบมันฟุ้งอะค่ะแต่วันนี้จะนิ่งนิ่งกว่าเดิมทุกครั้งแล้วนิ่งแล้วคือประมาณว่าเห็นแสงสีทองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นภาพแล้วก็แบบเป็นสีรุ้งด้วยอะค่ะอืมก็คือไม่คือนั่งไม่เคยเห็นแบบนี้
อืม อืม ค่อย ๆ พิจารณาไปเรื่อย
ใช่ค่ะแล้วก็อ่าได้รู้สึกว่าได้ได้พลังได้อะไรแล้วมีปิติแล้วก็รู้สึกรับรับรู้อารมณ์ที่เราได้
ๆนะคะ อืม อนุโมทนาบุญนะคะ วันนี้ได้อะไรมั่งคะ
อ๋อวันนี้นะคะก็ <laughs> เอ่อก็ตอนระหว่างที่นั่งอะนะคะ ก็ มีเห็นเป็นแสงเป็นห้องสีทองทองอะค่ะ รู้สึกว่าเยอะมากเลย <laughs> คือคราวนี้เป็นเชื่อมครั้งที่สอง
อืม
แล้วก็เอ่อเห็นเป็นเป็นเป็นแสงสีทองทองตลอดเวลานะคะ ก็รู้สึกขนลุกอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม
ระหว่างนั่งนะคะ แล้วก็ อาจจะนึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้เห็นเป็นโบสถ์แล้วครึ่งโบสถ์โบสถ์ครึ่งหนึ่งเห็นจมน้ำอยู่ แล้วก็มองไปเห็นน้ำมันจะเป็นลักษณะแบบมีมีดิน
อืม
แต่ว่ามันเป็นน้ำใสนะคะ
อืม
ก็ถอดใจออกมาว่าที่ไหน แต่ว่าก็กลับมาก็เห็นเป็นฟ้าฟ้าทองทองเนี่ยค่ะ แต่รู้สึกว่าดีกว่าคราวที่แล้ว
อา
<laughs> หมด
ค่อยๆ
ค่ะ
ค่อยๆปฏิบัติอะฮะ
ค่อยๆเห็นทีละนิดเพราะว่าปฏิบัติอยู่เหมือนกันค่ะ ค่ะค่อยๆทำเรื่อยๆโอเคนะคะขออนุโมทนาสาธุ
อืมได้ค่ะ อนุโมทนา อนุโมทนาบุญค่ะ ค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้จากการที่นั่งทำสมาธินะคะ ก็เห็นเป็นแสงสีเหลืองแต่ยังไม่ใช่เหลืองเหลืองทองออกเหลือง สีอะไรสีทองอ่อนอย่างนั้นอยู่ค่ะแล้วก็มีคน มีคน เหมือนกับคนยืนจับมือกัน จับมือกันเป็นสิบสิบคนเลยแล้วก็ คือเอามือมารวมกันตรงกลางอ่ะ ค่ะแล้วก็ขวางทางเราที่เราจะไปแล้วมีแสงสีเหลืองพุ่งไปข้างหน้าเราก็พยายามตามไปแต่คนจับมือกันขวาง พยายามหลายครั้งก็ไปไม่ได้ ค่ะก็เห็นกลับไปกลับมาอยู่ตรงนี้พอพอจิตไม่นิ่งมันก็จะหายไปพอจิตนิ่ง
มันจะแกว่ง
มันก็สว่างขึ้นแล้วก็จะมีตรงนั้นมาขวางอีก
อือฮึ
ก็ก็เป็นอยู่อย่างนี้จนกระทั่งรู้สึกตัว
ต่อไปก็ค่อยๆปฏิบัตินะคะ ก็จะค่อยๆอนุโมทนาบุญนะคะ